คือตั้งแต่เล็กจนโตนะ ผมไม่เคย มีแฟนหรือคนรักที่เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันเลย ไม่เคยมี ทุกคนที่ผมเป็นแฟนทุกคนที่ผมชอบนะครับ เป็นเพื่อนคุยเนี่ย ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เสมอ เพราะอะไรที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่า คนที่มีอายุมากกว่า เพราะว่าคนที่มีอายุมากกว่า เขาจะเป็นคนที่ฟังรู้เรื่อง เข้าใจ พูดคำเดียวรู้เรื่อง เราพูดเราสื่อสารอะไรไปเขาเข้าใจว่าเราต้องการพูดหรือสื่อสารอะไรออกไป หรือเราหมายความว่าอะไร เขาจะไม่งี่เง่า เขาจะไม่งอแงหรือตามเซาซี นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมชอบที่จะมีแฟนเป็นผู้ใหญ่กว่า ผมไม่ชอบที่จะมีแฟนเป็นเด็กกว่าหรือเท่ากัน เพราะว่า มักงอแง พูดจาไม่ค่อยจะเข้าใจ คือพูดครั้งเดียวไม่จบอ่ะ พอผมเป็นคนที่เบื่อง่าย เบื่อเบื่อลักษณะนี้ไม่ใช่เบื่อง่ายหรอกเบื่อในลักษณะแบบนี้ พอคุยครั้งเดียวไม่รู้เรื่อง พอผม พูดครั้งเดียวไม่เข้าใจ ผมก็จะพยายามพูดอีกครั้งสองครั้งว่า ไม่เข้าใจ ถ้าพูดสองครั้งสามครั้งไม่เข้าใจผมก็ ไม่พูดละ ตัดบทไปเลย เป็นแบบนี้ คืออะไรที่มันไม่ใช่ คุยไม่รู้เรื่อง ผมจะ ตัดทิ้งทันที เพราะว่ามันจะเป็นการที่เสียเวลา คือผมจะไม่เสียเวลาไปคุยกับอะไรที่มัน คือไม่มีทางเข้าใจเราอะ ผมคุยแล้วไม่เข้าใจปุ๊บผมก็บล็อกเลย ผมก็แบบ ไม่รู้เรื่องจริงๆใช่ไหมที่พูด ผมก็ จะไม่ใส่ใจ จะไม่อะไรแล้ว คือผมคือเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะไม่เสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่ เราจะไม่ไปเสียเวลานั่งอธิบาย อะไรเล็กๆน้อยๆที่แม่งควรจะเข้าใจ แต่แม่งไม่เข้าใจ แบบนั้นผมก็ไม่เอา ดังนั้นแล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะ แฟนเพื่อนทั้งหมดที่ผม มีที่ผมเป็น ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอายุมากกว่าผมทั้งนั้นเลย คือเราเข้าใจกันเราพูดจากันรู้เรื่องเราเข้าใจแบบนั้นผมโอเคนะ เออ เคยถามว่าเคยมีคุยกับเด็กไหมเคยคุย คุยแล้ว ดูแล้วคุยแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจงอแง น่ารำคาญ จริง เพราะน่ารำคาญต่อให้สวยขนาดไหนดีแค่ไหน ผมก็บายครับบอกตรง คือมันไม่ตรงกันน่ะ คุยกันไม่เข้าใจ พูดจาครั้งเดียวไม่รู้เรื่องก็ บ๊ายบายจ้า